สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะมาพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวจัดเป็นเซตจัดเป็นชุดนะคะ มีทั้งไม้ด่างไม้ป้ายและไม้กัดสีนะคะ ค่ะเข้ากันไปเนาะป้าแมวก็ให้ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ป้าแมวมีมาแบ่งปันสิบชุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวเบอร์นี้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวที่ เอฟ ซี ที่ยังไม่ส่งบอนสีให้ เอฟ ซี นะ วันนี้ป้าแมวจัดส่งให้ครบทุกท่านนะคะ แม้แต่ อ่าใบ ใบช้ำฉาก็ส่งวันนี้ ให้ถึงมือท่านก็ถ้าท่านอยู่ทางภาคใต้ก็อาจจะถึงวันพุธนะคะ ถ้าอยู่บริเวณกรุงเทพก็วันวันอังคารก็ได้ได้รับแล้วนะคะ ค่ะป้าแมวจัดส่งให้วันนี้ทุกท่านนะคะ ครบทุกท่านจ้ะป้าแมวก็ขออภัยนะคะ ที่ยังส่งไม่ได้ครบเนาะบางทีบอนสีมัน ไม่ครบบ้างป้าแมวก็ต้องไปเอาบ้านอื่นมา ก็ ส่งวันนี้ให้ทุกท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะพามาชมบอนสีของป้าแมวนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี จ๋า ค่ะมาเริ่มกันชุดที่หนึ่งนะคะ วันนี้มีแต่บอนสีสวยๆเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะมันป้าแมว อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงเขียวนะคะ โตไปเขาจะกัดสีสวยหรืออาจจะป้ายด่างก็ได้นะคะ นี่ผ่าจากพ่อด่างแม่ด่างเข้ามามาเป็นแผงเขียวนะคะ เอฟ ซี สวยมากนะคะ แผงเขียวเนี่ยสวยนะคะ ก็มีสะกิดด่างมาบ้างนะคะ นี่นะมณีล้อมเพชรแผงเขียวหนึ่งต้น แล้วก็นายดอกรักนะคะหนึ่งต้น นายดอกรักเนี่ยอยู่ในตับวีรชนนะคะ สวยนะคะ ในในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ นี่นะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ นายดอกรักจ้ะ แล้วต่อมาเป็นพันดาวค่ะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ให้ลูกไม้ อยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะคะ ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะแล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่เลยค่ะ นพเก้าด่างป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีจ้ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สองจ้ะ ค่ะขอทานโทษนะคะ อยู่ในชุดที่สองเนาะ เริ่มชุดที่สองใหม่นะคะ มีนพเก้านะคะนพเก้า ป้ายแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะนพเก้านะจ๊ะ แล้วก็มีพรหมพิมานค่ะพรหมพิมานหนึ่งต้น ม่วงจรัสสกุลนะคะม่วงจรัสสกุลนี่ อ่าได้ไปสองต้นนะคะมีลูกมีลูกติดไปต้นหนึ่งนะคะม่วงจรัสสกุลนะคะสวยมากนะคะ แล้วก็ได้ด้านนี่โหนี่สวยมากค่ะเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะบอนกาบจ้ะ แล้วก็มีเอกราชไปอีกหนึ่งต้นจ้ะอยู่ในชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองจ้ะ เอฟ ซี บอกป้าแมวได้นะคะชุดหนึ่งชุดสองชุดสามเนาะ นะคะชุดที่สองนะคะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามจ้ะ ชุดที่สามนะคะ พื้นที่มันไม่ให้เนาะชุดที่สามนะคะ มีนพเก้า ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลย เนาะ มีมณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรแผงเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นพรหมพิมานหลุดป้ายนะคะพรหมพิมานหลุดป้ายไปหนึ่งกระถาง แล้วก็ลูกไม้ใบพัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ลูกไม้ใบพัดจ้ะ แล้วก็ได้มนต์สวรรค์ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ทั้งหมดมีห้าห้ากระถางนะคะ ชุดละห้าต้นเนาะป้าแมวให้ชุดละห้าต้นนะคะ ซึ่งมีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ สวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สามแล้วนะคะ ต่อมาชุดที่สี่จ้ะ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ก็ได้นพเก้านี่นะคะนพเก้าสวยๆแบบนี้ไปหนึ่งต้น อับสรสวรรค์หนึ่งต้นจ้ะ นางรากสดแผงแดงในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ นางรากสดแผงแดงนะคะ นี่เป็นลูกไม้คุณหญิงค่ะ อันนี้สุดสายชนนะคะนะคะอยู่อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่นะคะ ค่ะต่อมาชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้าชุดที่ห้ามีมณีล้อมเพชร หนึ่งกระถางนะคะมณีล้อมเพชรเนี่ยเขาสร้างหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี แผงเขียวนะคะ สร้างหัวแล้วนะโตไปด่างป้ายสวยใครจะไปรู้ล่ะตอนโตเนาะขนาดเลี้ยงมาโอ้มามาด่างจนใบใหญ่ๆเพราะเขาลงหัวแล้วเขาก็ด่างได้นะคะมณีล้อมเพชรนะยังมีราคาอยู่นะคะตัวนี้นะ ค่ะแล้วก็ได้ นี่ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่เลยคังกินดาคังกินดาสวยมากนะคะ เป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี โตไปเขาจะเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้นะคะเขาไม่ทิ้งใบนะคะคังกินดานะ สวยมากค่ะ แล้วก็มีอับสรสวรรค์อีกหนึ่งต้นจ้ะนะคะอับสรสวรรค์ มีนายดอกรักไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ นายดอกรักนะคะ ในกระถางนี้ก็มีสองต้นเหมือนกันนะจ๊ะ ชุดที่ห้านะคะ แล้วก็ได้บอนกาบสวยๆไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่หกนะคะ ชุดที่หกป้าแมวก็ให้คังจินดาไปอีกหนึ่งต้นจ้ะเป็นฟอร์ม เป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดที่หกนะคะ มาด้านนี้ก็เป็นเศรษฐีพันล้านแผงเขียวนะคะ เอฟ ซี เศรษฐีพันล้านแผงเขียวจ้ะ อยู่ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ แผงเขียวนะคะ ในกระถางนี้มีสามต้น แล้วมีบอนกาบสวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ และพรหมพิมานอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ลูกไม้น่าจะเป็นลูกไม้ด่างหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปดูตอนโตนะคะนี่นะคะ เป็นเป็นลูกไม้อีกหนึ่งต้นจ้ะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ต่อมาชุดที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดค่ะได้นารีบูรพาป้ายสวยๆแบบนี้เป็นหนึ่งต้น เทพอักษราหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้ลูกไม้แบบนี้ไปหนึ่งต้นนะคะนี่ ได้คุณหญิง ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะคุณหญิงไซส์แม่พันธุ์นะคะหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็มีนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะนี่นะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ชุดที่เจ็ดค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะชุดที่แปดได้ชมพูทวีป ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะชมพูทวีปนะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็บอนกาบนะคะบอนกาบในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี บอนกาบกระถางนี้มีสองต้น ศิลาหุ้มทองแผงเขียวด่างนะคะไม่ใช่ไม่ด่างนะคะด่างนะคะมีสามใบนะคะนี่นะหลอดนี้มาด่างสวยมากนะคะ แล้วก็ได้ลูกไม้หน้าเปิดแบบนี้สวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะนี่สวยมากนะคะต้นนี้นะ ได้ไปทั้งหมดห้าต้นนะคะอยู่ในชุดที่แปดนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่แปดค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะ ชุดที่เก้านะคะต้นนี้สวยมากนะคะนี่ศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์เนาะ แล้วก็ได้มงกุฎจักรพรรดิไปหนึ่งต้น อับสรสวรรค์หนึ่งต้นนะคะ พรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะแล้วในกระถางนี้มีสามต้นเลยเนาะได้อีเหนาบุษบา น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นฮกหลงหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ เอฟ ซี ต้องไปลุ้นเอานะคะในกระถางนี้มีอีเหนาบุษบาไปสองต้นนะคะแล้วก็ฮกหลงไปหนึ่งต้นนี่นะคะอยู่ในชุดที่เก้านะคะ เอฟ ซี ชุดที่เก้านะ ค่ะต่อมาชุดที่สิบค่ะ ชุดที่สิบนะคะมีมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรแผงเขียวป้าแมวรับรองว่าโตไปเนี่ยเขาด่างแน่นอนนะคะป้าแมวก็ เก็บไว้สองต้นแล้วเนาะเก็บไว้แบบนี้นะคะเลี้ยงไว้ให้ เอฟ ซี ดูกันนะคะเลี้ยงไว้ให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ก็เอาไปทำจำนวนได้แล้วนะคะเขามีเขาสร้างหัวแล้วนะคะมณีล้อมเพชรนะคะสร้างหัวแล้วนะนี่นะคะ มณีล้อมเพชรแผงเขียวนะคะเขาสวยแน่นอนค่ะ เอฟ ซี นะคะเนี่ย ไม่ค่อยมี ค่ะ F ได้มณีล้อมเพชรเป็นหนึ่งต้นพรหมพิมาน ป้ายแบบนี้นะคะไปหนึ่งต้นเนาะ แล้วมีลูกไม้คุณหญิงนะคะอันนี้ลูกไม้คุณหญิงนะ องค์หญิงป้าแมวพูดผิดค่ะขอโทษนะคะเป็นลูกไม้ขององค์หญิงนะคะองค์หญิงเขาจะใบแดงยาวนะคะไม่ใช่คุณหญิงนะคะ คุณหญิงจะเป็นแบบนี้นะคุณหญิงจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ขององค์หญิงนะคะองค์หญิงนะเมื่อกี้ป้าแมวก็พูดผิดไปหนึ่งกระถางนะคะเดี๋ยวป้าแมวเขียนติดชื่อไปให้นะคะเป็นลูกไม้องค์หญิงจ้ะ หนึ่งกระถางนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นนางรากสด หนึ่งต้นจ้ะ ม่วงจรัสสกุล ในกระถางนี้ก็ได้ไปสองต้นนะคะม่วงจรัสสกุลได้ไปสองต้นนะคะอยู่ในชุดที่สิบนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สิบจ้ะนะคะมีมณีล้อมเพชรนะคะแผงเขียวนะ แล้วก็ พรหมพิมาน ลูกไม้องค์หญิง นางรากสดแผงแดง นางรากสดต้นนี้น่าจะอาจจะเป็นแผงเป็นป้ายด่างได้นะคะต้นนี้นะต้องเลี้ยงตอนโตต่อไปนะคะนี่นะเพราะว่าเขามีสะกิดเขียวมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มีม่วงจรัสสกุลหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สิบค่ะค่ะชุดสุดท้ายนะคะชุดที่สิบเอ็ดนะชุดสุดท้ายจ้ะมีมณีล้อมเพชรแผงเขียวแบบนี้นะคะ เอฟ ซี มณีล้อมเพชรแผงเขียวจ้ะ มีแสงประพัดสอนไปหนึ่งต้นนะคะแสงประพัดสอนหนึ่งต้น อับสรสวรรค์หนึ่งกระถางค่ะหลอดใหม่ก็มาป้ายแดงแล้วนะคะ เอกราชหนึ่งต้นจ้ะ แล้วต้นนี้ ชื่อว่าของขวัญนะคะของขวัญไปหนึ่งต้นจ้ะ ทั้งหมดมีสิบเอ็ดชุดนะคะ เอฟ ซี สิบเอ็ดชุดนะคะนี่นะคะวันนี้ป้าแมวมีมาฝากสิบเอ็ดชุดนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ น้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วย เอฟ บอนสีทักทายป้าแมวมาบ้างนะคะร้อนไหมคะบ้านป้าแมวก็ ฝนตก ไม่ได้ตกเยอะนะคะแต่ว่าลมเนาะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวัสดีไปทุกชุดเลยนะคะสวยมากนะคะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า